สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งพวงเพชรอายุ 10 มื้อครับ มาให้เบิ่งโครงสร้างต้นตอนนี้นะครับ บางต้นก็จะมีลักษณะแตกยอดครับ ต้นนี้สูงประมาณ 2 เมตรนะครับ ตาด้านบนนะถี่นะครับ ช่วงนี้ช่วงที่เขาแย่ง ตอนช่วง 2-3 เดือนเขาจะแย่งแสงกันนะครับ มันเลยตาห่างนะครับช่วงนี้ พอตกมา 4-5 เดือนนะครับผม ก็เริ่มสร้างแป้งสร้างหัวแล้วครับ หัวเพิ่งจะมาใหญ่ครับ ตอนแรกเขาเหมือนจะขึ้นต้น หลังจากที่ใส่ระเบิดหัวไป ปุ๋ยเม็ด 0060 นะครับ ใส่ไปประมาณ 10 โลต่อไร่นะครับผม ก็มาขุดเบิ่งหัวนะครับ แล้วก็ทำการใส่ปุ๋ยเม็ดเนี่ย ใส่ไปประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วครับ แล้วก็เพิ่งจะมาหยอดนะครับ หยอดปุ๋ยเกรด 13 46 นะครับ 13 0 46 ผสมกับจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ มาหยอดใส่โคนต้นบางอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วมื้อนี้ก็มาเช็คโครงสร้างหัวนะครับผม ลักษณะโครงสร้างดินเนี่ย เป็นดินที่ว่ามีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะมากนะครับ มีไส้เดือนเยอะเลยนะครับ ขุดมาฝั่งนี้นะครับ หัวกระจอกกระแจะนะครับ ส่ำขวดโค้กขวดละ 12 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็มีหัวแน่ ตอนแรกก็สงอยู่ท้อใจ พอขุดมาฝั่งนี้ครับ โอ้โห แน่นเปี้ยครับ มีแต่ขวดเท่า ขวดใหญ่ ขวดใหญ่กว่าโค้กขวดละ 10 กว่าบาทนะครับ นี่ เดี๋ยวมานับเบิ่งมีจักหัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 หัวนะครับ กับมันสำปะหลังพวงเพชรอายุ 5 เดือนนะครับ แล้วก็สำรวจพบว่ามีมันเน่านะครับ หนึ่งหัวนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นบริเวณที่พื้นที่ต่ำ แล้วฝนก็เพิ่งตก น่าจะเน่าตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์ก่อนนะ เพราะว่าฝนมันตกชุบนะครับ ช่วงนี้วันที่ 20 ตุลานะครับ ประมาณ 20 ตุลา มีฝนพายุเข้านะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นการออกของพายุ เมื่อวานก็ตกนะครับ มาฉีดยาฆ่าหญ้าไตรโคเซตนะครับ แล้วก็ผสมกับปุ๋ยเกล็ดฉีดพ่นลงดินนะครับ แต่บริเวณจุดนี้ไม่ได้ฉีดเพราะว่าไม่มีหญ้าขึ้นนะครับ ผมกลับก่อน นี่ไส้เดือนนะครับ เห็นปะ ไป บริหาร ดินร่วนซุยมากครับ นี่ ไส้เดือน เพราะว่าใบมันสำปะหลังหล่นนะครับนี่ แล้วก็ต้นที่ว่ามันหลายงานะครับ ผมก็หักลง ตอนนี้เขากำลังย่อยนะครับผม ย่อยเร็วมากเลยนะครับ เนี่ยใบที่หล่นมานี่ พวกเนี้ยครับ กลายเป็นปุ๋ยหมดแล้วนะครับนี่ ฉี่กันเดือนเขาทำการย่อยให้ แล้วก็บวกกับจุลินทรีย์นะครับ ย่อยมาเป็นสีเลยครับ ลักษณะของต้นของเขานะครับ ก็จะเป็นพุ่มแล้วนะครับ ใบร่วง ใบร่วงก็จะมีเขีย แต่ว่าบ่เป็นหยังหรอกครับ วันนี้หายห่วงนะครับ แต่ว่าจะเป็นห่วงซุ้มจุดด้านบนนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มหายห่วงแล้วล่ะ เพราะว่าผมลำยาฆ่าหญ้าไปแล้ว ตอนแรกผมเอาเคียงตัดหญ้าตัดหลายเทื่อ มันบ่ตายเป็นครับ แต่ว่ามันดีครับ มันได้ปุ๋ย พอมันได้ปุ๋ยปุ๊บ ฝนตกมาอีก ปัดนี้ ไร งาม นี่ครับ พวกนี้ก็เขาท่าอยู่ครับ ตอนแรกจะบอกให้ว่าช่วงนี้มันเนี่ยจะยืดต้นขึ้นเร็วมากเลยครับ มาแป๊บเดียวจะท่วมหัวแล้วครับนี่ แล้วมีมื้อนี้ฉีดยาแล้วนะครับ แล้วมันก็ตาย เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งว่าตายดีบ่ ฉีดไปเบิดหกถังนะครับ เนื้อที่ประมาณ 6 ไร่ ตกไร่ละถัง ฉีดเบา เบาๆนะครับ ก็เป็นฝอยดีอยู่ นี่ ไปโกยให้เบิ่ง โกยบ่ได้อะ นะครับ พอพวกนี้แล้งมานี่มันบ่ค่อยทนแล้ง เพราะว่าดินมันแข็ง มันมีต้นบักลาม ต้นกระเดา ยัดปุ๋ยนะ ปีหน้าต้องตัดฮาก แต่ว่าปีนี้ก็เอารถแมคโครตัดแล้ว มันก็แล้งคือเก่า อ๋อ ต้นบักลามครับ กินปุ๋ยนะครับ แต่พวกเนี้ยมีหัวเบิดนะครับ เนี่ย เขียกำลังเกิดครับช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงการขึ้นของหญ้าอันนี้นะครับนี่ ไม่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าหญ้าอิหยัง ขึ้นเต็มเลยครับ ช่วงเดือนตุลากันยาเนี่ย ตอนแรกบ่มี ตอนแรกสิมีแต่หญ้ามื้อนี้ ปัจจุบันนี้ช่วงที่ฝนตกดีตกชุบเนี่ย เขียมันก็จะเริ่มขึ้นนะครับ เนี่ย หมู่ด้านบนนี่เขาบำรุงกับใบประมาณนี้ แต่ว่ามันแตก มันขอที่แล้วก็แตกยอดใบหลายกว่านี้นะครับ งาม กำลังงาม กำลังฟื้นตัว ถ้าฝนตกดีก็สิฟื้นตัวอยู่ แต่ถ้าฝนบ่ตกก็มีโอกาสที่จะได้ส่ำนั้นนะครับ นี่ต้นพะยูง ทนแล้งมาก แล้วก็อ้อยครับ ตอนนี้ใส่ปุ๋ยไปแค่รอบเดียว หญ้าไม่ได้เอา ตอนนี้ก็ตามที่เห็นแล้วครับ แต่ใบก็เริ่มกว้างขึ้นแล้วนะครับผม นี่ ปล่อยเข้าไปครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้นะครับ โอเค นี่ครับ ผมใช้สารจับใบ แล้วก็ปุ๋ย นี่ ผสมใส่เป้ ฉีดพ่นลงดินนะครับ นี่ โอเคครับ